นี่ค่ะเป็นอุปกรณ์การทำไอ้การเกษตรของเขาสามีบอกว่าเนี่ยยุคเมื่อ 40 ปีเนี่ยเขาใช้แบบใช้อันนี้ แล้วเจ้าของพื้นที่ตรงนี้เขาเลิกทำฟาร์มไปแล้วเนี่ยเขาปล่อยรกร้างนี่นี่นี่ ปล่อยรกร้าง ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยค่ะ ตรงนี้ สุดไปนู่นเลยเขาปล่อย ทิ้งเนี่ยต้นไม้ก็เริ่มขึ้นละ เริ่มขึ้นอีก ไม่นานก็คงตรงนี้ก็คงจะเป็นป่า เนี่ย อุปกรณ์การเกษตรเขาสามีบอกว่าตรงนี้เป็นโรงนาของเขาเมื่อก่อน เมื่อ40-50 ปีที่แล้วเนี่ยเนี่ยอุปกรณ์ของเขาแล้วนี่ เขาปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยเนี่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 ย เนี่ยโอ้ย40 ปี50 ปีที่แล้วเขาอุปกรณ์ การเกษตรเขายังดีกว่าบ้านเรานะเนี่ย ดูดิ เต็มเลยเขามาทิ้งไว้อย่างเงี้ยทิ้งไว้จนต้นไม้ดูดิต้นไม้มันขึ้นมันงอกแล้วก็ไอ้ลงไอ้นี่ของเขาพังลงมาแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ย ลง อุปกรณ์การเกษตรของเขา แต่อันนี้เขาคง เนี่ยค่ะยุคเก่ายุคโบราณเนี่ย มันไม่กล้าเข้าไปกลัวมันโครมลงทับหัว นี่ค่ะ พื้นที่เขาใหญ่มากนะ ใหญ่มาก <laughs> เขาปล่อยทิ้งรกร้างแล้วสงสัยไม่มีทายาท รับสืบทอดต่อ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนหลายๆครอบครัว ก็ไม่สืบทอดต่อการเกษตรของ ปู่ย่าตายาย แต่ว่าตรงนู้นเขาก็ไม่ทำการเกษตรแล้วเขาแต่เขาทำเป็นโรงม้า ช่วงหน้าร้อนมันก็จะมีคนมาขี่ม้า ตรงนู้นมาสอนเด็กขี่ม้า ตรงนู้นค่ะ โห สวย สวยมากเลยโอ้ นี่เนี่ยตะวันจะตกดินแล้วสวย สวยสวย โอ้ นี่ค่ะเขาปล่อยรกร้างไว้จนไอ้มันจะเป็นป่าแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้ย สวยมาก ที่ของเขา เต็มเลยค่ะเนี่ย ที่ นี่ค่ะ ใหญ่ไปนู่นเลยนะ ใหญ่มาก โอ้ยดู เมฆฝั่งทางนู้นตั้งเขามาเยอะคืนนี้พรุ่งนี้ฝนตกอีกแล้วเนี่ย อ๋อนู่นนู่นเห็นไหม ก้อนเมฆ โอ้ย ท้องฟ้าวันนี้หนาว เอ้ยนะ มันก็สวย ที่นี่มันเป็นแต่ธรรมชาติไม่รู้จะเอาอะไรให้ดูถ้าไม่ได้เข้าไปในเมือง อีกเมืองหนึ่งนะเมืองที่มันเป็นเมืองใหญ่น่ะ เออ ก็ได้แค่นี้แหละค่ะที่นี่